ดาราสาวลูกหนึ่งโพสต์ภาพวันครบรอบแต่งงาน 3 ปีได้สามีดียิ่งกว่าถูกหวย เรียกได้ว่าหลังจากที่สาวรถเมย์คะนึงนิจนักแสดงพิธีกรสาวคนดังได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับสามีบอลสุเมธความหวานของคู่นี้ก็ยังคงมีให้กันเสมอ แถมลูกชายน้องคิดยังทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนแฮปปี้ยิ่งขึ้นทุกวัน ล่าสุดรถเมย์ได้โพสต์ภาพครบรอบวันแต่งงาน 3 ปีลง IG ซึ่งแต่ละภาพยังเต็มไปด้วยความทรงจำในวันแต่งงานอันแสนสุข พร้อมลงแคปชั่นว่าครบรอบ 3 ปี งานเลี้ยงแต่งงานที่ @midwinter_official ปีนั้นอากาศเย็นสบายมาก คิดถึงบรรยากาศวันนั้น #สุเมธ and the bus เผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านไป 3 ปีแล้ว แต่ความน่ารักของคุณสามี และความรักความอบอุ่นที่ทั้งคู่มอบให้กัน ก็ยังหวานไม่เปลี่ยนแปลงเลย เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักกันมากๆ ความหวานไม่มีเปลี่ยนแปลง เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆค่ะ